การปกครองส่วนท้องถิ่นคือ การปกครองที่รัฐบาลกระจายอำนาจไปให้หน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีสิทธิตามกฎหมายนะครับ แล้วก็สามารถปฏิบัติอย่างเหมาะสมอย่างอิสระนะฮะอันนี้คือความหมายของการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ครับ ให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูกหรือผิดในหน้าข้อดังต่อไปนี้นะครับ อย่างข้อหนึ่งเนี่ยหาดใหญ่ใช้การปกครองแบบพิเศษเช่นเดียวกับพัทยา ข้อสองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาจากการเลือกตั้ง ของประชาชนพื้นที่นั้นๆข้อสาม ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาจากการเลือกตั้ง ข้อสี่ครับฝ่ายนิติบัญญัติเมืองพัทยาเรียกว่าสภาเมืองพัทยา ครับข้อห้านะฮะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุด ในการบริหาร ขององค์การ บริหาร ส่วนตำบลถูกหรือผิด ต่อไปข้อหกนะฮะนายกเทศบาลเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการ ฝ่ายบริหารของเทศบาล ต่อไปข้อเจ็ดครับ ข้อสุดท้ายนะฮะ อำเภอไปถือเป็นรูปแบบการปกครอง ส่วนท้องถิ่นถูกหรือผิดนะฮะ มาข้อแปดนะฮะข้อแปดข้อแปด การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการฝึกให้ประชาชนครับ ฝึกให้ประชาชน ใน ท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการดำเนินบริหารท้องถิ่นของตนเองถูกหรือผิดนะครับ ครับโครงสร้างการปกครองท้องถิ่นนะฮะสรุปก็คือแบบทั่วไปเนี่ย ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลอบต แล้วก็เทศบาลนะฮะแล้วก็มีการปกครองแบบพิเศษก็คือนี่ฮะกรุงเทพมหานคร แล้วก็เมืองพัทยานะครับ